นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่เจ๊นันผลไม้สดตามฤดูกาลมาแล้วครับจำหน่ายผลไม้สดสดใหม่ๆราคาถูกๆสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับวันนี้เรานำผลไม้สดๆหลายอย่างมาให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันมากมายผลไม้สดๆจากสวนขายกันในราคาถูกๆสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่เจ๊นันผลไม้สดตามฤดูกาล
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
มาแล้วครับจำหน่ายผลไม้สดสดใหม่ๆราคาถูกๆมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วผลไม้สดสดใหม่ๆหลายอย่างมาให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันมากมายผลไม้สดๆจากสวนตามฤดูกาลขายกันในราคาถูกๆสะอาดปลอดภัยมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด ดอทคอม
หมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับรถเสือกยางหัวแหกล่องแข้งหัวรถกะเลยห่าง เบิดแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึมฮึมฝนกาตกหำหากหัวไหลมาหอดหำฝนตกทำเฮาเปียกหอดหมกหัวหำหอนน้ำหอหมกหัวไว้อยู่แข่งหัวน้ำโหงนาดู ห้วยป้าเล่าหูบ่ฮูว่าเฮาห่อหมกหวกไปฝากป้าห้วยป้าเล่าหูบ่ฮู
ว่าห่อหมกฮวกไปฝากป้า